หนุ่มค่ะวันนี้มางานแฟร์ดีๆ
ครับ
วันนี้มาทำอะไรกันบ้างคะช่วยเล่านิดนึง
ครับวันนี้นะครับผมก็มาช่วยเรานะครับเอาเสื้อของพวกเรานะครับมาร่วมประมูลนะครับเพื่อให้แบบแฟนๆมาช่วยกันประมูลเพื่อเอาเงินไปบริจาคให้มูลนิธิชัยพัฒนานะครับ
ก็คือเป็นเสื้อของเราสามคนเลย
ใช่ครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ
เป็นเสื้อ limited edition ฮะ
บรรยากาศ
เป็นเสื้อ
ค่ะ
อ่า
limited edition ที่มีที่เดียว
ใช่
ในโลก
อ่าในโลก
อ่าของผมมีตัวเดียวในประเทศไทยครับ
อ่าของผมมีตัวเดียวในกาแล็กซี่ครับ
โอ้
อ่า
<laughs>
ขิงกันแบบนี้เลย
ครับผม
ค่ะบรรยากาศการประมูลเป็นยังไงบ้างครับบนเวที
จริงๆโอ้ยดีนะฮะแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นงานการกุศลครั้งแรกของพวกเราแบบในรอบในรอบนานมากๆแล้วอะแล้วก็คือเราเราไม่ได้คาดหวังว่าแบบจะมีคนเยอะขนาดนี้ครับวันนี้คือคนค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแล้วก็แบบค่อนข้างคึกคักเลยครับในการประมูลอะไรอย่างเงี้ยครับ
นานมากใช่ใช่ อืม อืม
ได้เดินไปดูบ้างไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
อะไรนะครับ
งานเนี้ยค่ะได้เดินไปดูบ้างไหมคะมีอะไร
โอ้ยผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูเลยครับพี่
จริงๆเมื่อวานเราเราเรามา
เมื่อกี้คือลงมาก็ขึ้นเวทีเลยอ่ะ
ใช่
เอมบ s ซีเราได้เดินผ่านแล้วเห็นมาบ้าง
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ใช่
แต่เมื่อวานมา
เมื่อวานเมื่อวานผมมาเอง
เราก็เห็นงานอยู่เหมือนกัน
ส่วนตัว
แล้วเหมือนว่าการประมูลครั้งนี้จะเอาเงินไปช่วยเหลือมูลนิธิด้วย
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะได้ทำบุญด้วยในครั้งนี้
ครับผม
ก็รู้สึกจริงๆก็รู้สึกดีนะครับผมได้เป็นเหมือนแบบว่าได้เป็นตัวกลางในการแบบว่าได้มาร่วมทำบุญเนาะจริงๆวันนี้ได้ยอดไปก็เกือบแสนเหมือนกันนะ
อ่า
เราสามคนใช่ไหมเออ
เท่าไหร่บ้างคะแต่ละคนเท่าไหร่บ้าง
ของผมหมื่นเก้า
ของของผมลืมอ่ะสองหมื่นกว่าสอง
อืมก็ได้กัน
ใช่ของผมสองสองหมื่นห้าสองหมื่นห้ารวมๆกันก็ได้หกหมื่นกว่า
อ่า ใช่ครับประมาณหก
หกหมื่นหก
หกหมื่นหกใช่
ใช่
เมื่อกี้ถ้าเกิดถึงสามหมื่นนี่ถอดถอดใส่เลยใช่ไหมคะ
ครับผม อ่าหมายถึงถอดใส่อะไรครับ
ถอดเสื้อใส่แล้วก็ถอด
เพื่อ
ได้ฮะอ่าเปิดประมูลครับ
ไอ้อีกตัวหนึ่งแล้วก็ถอดใส่กลับบ้านเลย
ไม่ได้ครับมันมีตัวเดียวครับเป็น limited ครับผม
อ่า
อย่างที่บอกไปเป็นตัวเดียวในโลกนะฮะ
ครับ
วันนี้พี่ซีไม่เหงาใช่ไหมคะมาคนเดียว
อะไรนะฮะ ตอนแรกก็จะไม่เหงาแต่สองคนนี้ทำให้ผมเหงาครับ
โอ้ยทำไมคะไหนงอมนิดนึง
อะไรนะฮะ
ทำไมเหงาคะ
น้องน่าจะติดงานเลยฮะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันน้องน่าจะติดงานใช่
สองคนนี้ละคะมาร่วมงานกันในวันนี้
ครับ
มีทอมมี่แฟนคลับแน่นขนาดนี้
ครับ
ก็ดีฮะโอเคเลยครับผมแบบว่าแฟนๆน่ารักทุกคนครับมาเจอก็แบบว่ายิ้มแย้มให้เราแบบว่าโบกไม้โบกมือกัน
ใช่ อืม
ดีมากครับ
คือตอนนี้ก็ยังไม่หายคิดถึงเลยอะหลังจากที่ว่าเราโดนเรื่องเอ่อตรงโควิดไปแล้วก็ได้แบบว่าอันนี้ก็แบบว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่นานๆแล้วเราจะได้แบบกลับมารวมตัวกันแบบว่ามาเจอแฟนคลับอีกที
ใช่ ใช่ครับ อืม ครับ
อืมก็ดีใจมากครับ
สุดท้ายฝากหน่อยค่ะว่าสำหรับใครที่จะมาเดินช็อปเดินทำบุญที่นี่
ครับผม
อืม
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากร่วมบริจาคนะครับก็สามารถมาเดินงานนะครับผมครับที่ Charity นะครับที่
อืม เขาเขาจะมีกล่องอ่าเป็นกล่องแบบว่ากล่องรับบริจาคอยู่นะครับผมที่
อ่าใช่
CHEERITY นะครับผมอยู่ที่
ครับผม
CENTRAL EMBASSY
ครับผม
ครับผม
ก็ทำจะบอกนะครับผมก็งานบริจาคครั้งนี้นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับคือทางโครงการเนี่ยไม่หักเลยนะครับผมก็จะนำบริจาค
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่เอ่อมูลนิธิมูลนิธิชัยพัฒนานะครับ
มูลนิธิเตียงจิราธิวัฒน์
อะไรนะ
มูลนิธิเตียงจิราธิวัฒน์
เรื่องจิราธิวัฒน์ด้วยอืม
อ๋อเตียงจิราธิวัฒน์ด้วยใช่ไหมฮะอ๋อนั่นแหละครับ
อ๋อ ครับผม
ก็ใครที่อยากทำบุญนะครับก็อย่าลืมมาร่วมกันบริจาคนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ <laughs>
เกิดลูก
กล้องเลยได้ไหม